สวัสดีผู้รักการปลูกผักและผลไม้ไร้สารพิษค่ะ วันนี้คนสวนจะพาทุกๆคนมาดู วันนี้ไม่ได้พามาดูผักนะคะ นี่ค่ะ พามาดูต้นไม้ที่คนสวนปลูกไว้ค่ะ คนสวนชอบต้นไม้ปลูกไว้เยอะเลยค่ะ เห็นไหมในสวนคน ดูข้างๆค่ะ <laughs> ต้นไม้แทบไม่มี มีแต่คนตัด แต่ทางนี้ค่ะ มี มีแต่คนสวนปลูกค่ะ ในสวนของคนสวนก็จะร่มรื่น เพราะว่ามีต้นไม้เยอะค่ะ และคนสวนก็มาทำการนี่ค่ะ ปลูกเพิ่มมาใหม่ อันนี้เขาชื่อน้องขี้เหล็กค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เขางอกเม็ดขึ้นมา คนสวนก็ให้เขาขึ้นมานะคะ เพราะว่าเขาจะได้เป็นออกซิเจนให้กับโลกนะคะ ลูกหลานเราก็จะได้มีออกซิเจนเอาไว้ใช้งาน <laughs> ไว้สูดเข้าปอดค่ะ นี่คนสวนปลูกมาได้ประมาณเกือบปีค่ะ ตอนนี้เขาติดแล้วค่ะ ดีใจมากเลยค่ะ ที่นี่ปลูกต้น เอ่อ สักต้นที่มันชุ่มน้ำไม่ได้ค่ะ ต้องปลูกขี้เหล็กค่ะ สะเดาแทบจะบางทีก็ไม่ไหวเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ ต้องเอาขี้เหล็กมาปลูก ขี้เหล็กปลูกไม่ผิดหวังค่ะ หยอดลงไปนะคะ ถ้ามันไม่แห้ง ไม่นั่นจริงๆนะ โห ไม่มีตายค่ะ ขี้เหล็กนี่อึดจริงๆ นี่ค่ะ ไม่ได้รดน้ำมานานแล้วนะคะ พอดีได้ฝนมาเขาก็ เขาก็ เอ่อ สดชื่นอยู่ค่ะ นี่ดินตรงนี้แข็งมากเลยค่ะ ดินนี้อย่างนี้นะคะเพื่อน นี่ค่ะ แต่คนสวนเวลาตัดหญ้าค่ะ จะมาคุมไว้เห็นไหมคะ ก็จะมีหญ้าขึ้นค่ะ ตรงช่วงนี้ค่ะ ดินเหมือนกันตรงนี้เหมือนกันหมดเลยค่ะ แต่ช่วงนี้นะคะ เวลาพ่อของคนสวนเขามาถากหญ้าให้ก็จะมาคุมดินฝั่งข้างนี้ไว้ค่ะ เพื่อที่ให้จุลินทรีย์นะคะ อยู่ในดินแล้วเขาก็ช่วยพรวนดินนะคะ นี่ค่ะ ต้นไม้ อันนี้คนสวนก็จะปลูกให้มันเป็นถนน เอ่อ ขี้เหล็กค่ะ นะคะ ส่วนฝั่งนี้เราก็อยากถามว่าอยากปลูกไหมอยากปลูกค่ะ แต่มันติดที่คนอื่นเขา เห็นไหมคะ หลักเขตอยู่ตรงนู้น เราไม่อยากมีปัญหา นี่ค่ะ ต้นมะขามขึ้นมาเองก็ให้มันเป็นแนวเขตไป แล้วเดี๋ยวค่อยแต่งกิ่งให้เขา นี่ คนสวนชอบมาก ชอบป่า ตรงนู้นนะคะ เห็นโล่งๆมันปลูกไม่ได้ค่ะ ดินมันแข็งมาก ใส่ไปก็ตายหมด นี่ค่ะ พามาดูต้นไม้ ก็เรียกต้นไม้ป่าได้เนาะ ขี้เหล็กอะเนาะ เพราะว่ามันทนแล้งมาก ถ้าเกิดว่าเพื่อนบ้านเพื่อนๆนะคะ ปลูกต้นไม้อะไรไม่รอด คนสวนแนะนำเลยค่ะ ขี้เหล็ก กินก็ได้ เป็นยา เป็นอาหาร โอ้โห ครบสูตรเลยค่ะ อาหารเป็นยา เป็นไม้ป่า เป็นร่มเงา เป็นออกซิเจนให้เราและถึงลูกหลานด้วยนะคะ ทุกคนคะ ต้นไม้มีคุณค่ากับชีวิตทุกคนนะคะ อย่าไปตัดเขาเลย ถ้าเราไม่ใช้ประโยชน์ตรงพื้นที่นั้นจริงๆอะค่ะ อย่าไปทำลายเขาเลยค่ะ
ต้องขอขอบคุณที่มาเดินชมสวนป่าเป็นเพื่อนคนสวนนะคะ กับบ้านสวนวันประเสริฐ ผักผลไม้ไร้สารพิษ ขอบคุณที่มารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ